น้องชายงอแงไม่ยอมแข็งตัว ขาดความมั่นใจในตัวเอง ฟื้นฟูและรักษาได้ด้วยพลังของ ECP เครื่อง ECP จะเกิดการบีบและคลายอย่างเป็นจังหวะ สอดคล้องกับจังหวะการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตนะครับ ส่งผลทำให้มีเลือดไหลเวียนเพิ่มมากขึ้นในระยะที่หัวใจคลายตัว ตัว ECP เองกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าไนตริกออกไซด์ เป็นสารที่มีคุณสมบัติในการขยายหลอดเลือด ก็จะทำให้การแข็งตัวของอวัยวะเพศเป็นไปได้อย่างราบรื่น
หลังจากที่ผมได้มารักษาด้วยเครื่อง ECP นะครับทำให้ผมกลับไปมีความมั่นใจในการใช้น้องชายของผมกับแฟนมากขึ้นทำให้เรามีความสุขกับเรื่องบนเตียง
With E C Ps, I feel more confidence, and my wife loved that.
ขอบคุณพานาซีที่ทำให้ผมมีความมั่นใจในน้องชายของผมครับ
สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งตัว ไม่ต้องอายนะครับ มาหาหมอที่โรงพยาบาลพานาซี ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น แถมยังช่วยฟื้นฟูสุขภาพทางด้านอื่นอีกด้วยนะครับ มาสุขภาพดีที่พานาซีกันนะครับ